ทำความเคารพท่านประธาน ลูกเสือเนตรนารี กอง ตรง กล่าวรายงาน
วันที่ 25 พฤศจิกายน พ.ศ. 2565 เป็นวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ทรงพระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยอีกวาระหนึ่ง ของพระองค์ท่าน เพื่อน้อมรำลึกถึงพระบาทพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาวชิรมงคลเลิศแล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธานถวายพวงมาลัยสดุดี และกล่าวให้โอวาทแก่ลูกเสือต่อไป
ลูกเสือเนตรนารี เรียนเชิญท่านประธานจุดธูปถวายพวงมาลา พระบรมรูป
เหล่าลูกเสือของธีรราช ทนงองอาจ สืบชาติเชื้อพงศ์พันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่น พวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล
มีจรรยา รักษาชื่อ สร้างเกียรติระบือ เลื่องลือต่อไปช้านาน ร่าเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักให้ยืนนาน พวกเราล้วนชื่นบานเพราะกิจการลูกเสือไทย
เหล่าลูกเสือของธีรราช ทนงองอาจ สืบชาติเชื้อพงศ์พันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่น พวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล มีจรรยา รักษาชื่อ สร้างเกียรติระบือ เลื่องลือต่อไปช้านาน
ลูกเสือ เชื้อไทย ใจเคารพ ขอนอบน้อม บาทบง พระทรงศรี พระบาทมงกุฎเกล้า จอมเมาลี ทรงปราณี ทรงอุตสา อบรมบ่มนิสัยให้มีใจ รักชาติ ทรงสั่งสอน สรรพกิจวิทยาเป็นนาคา ของพุทธ วุฒิไกร ดังดวงจันทร์ พระอาทิตย์ประสิทธิ์แสงกระจ่างแจ้งแจ่มพ้น สม สมัย ลุก
2565 เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ผู้พระราชทาน ลูกเสือและผู้บังคับบัญชาลูกเสือที่มาชุมนุมณ บัดนี้ ได้พร้อมใจกันถวายราชสดุดีแด่ดวงพระวิญญาณของพระองค์ท่าน เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณากิจกรรมลูกเสือขึ้นในประเทศไทยในการเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ มีลูกเสือเข้าร่วมพิธีดังนี้ ลูกเสือเนตรนารีจำนวน 61 คน ผู้บังคับบัญชาลูกเสือเนตรนารีจำนวน 6 คน
ตรงต่อเวลาพวกเราต้องมาให้ตรงเวลา ตรงตรงตรงเวลา พวกเราต้องมาให้ตรงเวลา เราเกิดมาเป็นคนต้องมันฝึกฝนให้ตรงเวลา วันคืนไม่คอยท่า วันเวลาไม่เคยคอยใคร วันเวลาไม่เคยคอยใคร ตรงต่อเวลาพวกเราต้องมาให้ตรงเวลา ตรงตรงตรงเวลา พวกเราต้องมาให้ตรงเวลา เราเกิดมาเป็นคนต้องมันฝึกฝนให้ตรงเวลา วันคืนไม่คอยท่า วันเวลาไม่เคยคอยใคร วันเวลาไม่เคยคอยใคร ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี